ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับหลังจากเลขรัฐบาลไทยออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาติดตามลาวพัฒนาต่อ ครับวันศุกร์ที่ 17นะพี่น้องเนาะพฤษภาคม 2567 นะครับ ครับมือวันพุธนะครับเนาะวันพุธที่ 15 พฤษภาคม 67 ลาวพัฒนาออก 509 902 ครับเลขล่างออก 99ครับพ่อแต้มว่าอยู่มันสิเป่าเป่าอีหลีพี่น้อง ครับของพ่อแต้มงวดที่ผ่านมาก็หลุดเด้อพี่น้องเด้อพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยอะไร ครับหลัก10 6กับ7มันหลุดนะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าหลักหน่วย1 2 3บอก0 2ครับ เบิ้ล2 2 3 3 7 7ออก99ครับเอาพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้อพี่น้องเด้อ ครับมาตามมาเบิ่งสูตรนำกันก่อนพี่น้อง สูตรที่พ่อแต้มบ่เอา กลับมาเข่าได้พี่น้องบานนี่ เห็นบ่ครับ9กับ4 9กับ4กับมาเก้าพี่น้อง งวดนี้มันได้3กับ8อันนี้ก็หลุดนะครับนึกว่าคันงวดเอาหลุดโลดดิ เอาอันนี้ใน1กับ2ครับพ่อแต้มสิเอาตัวนี้ลองเบิ่งพี่น้องงวดเมื่อกี้นี่เข้า99ครับงวดนี้มันได้3กับ8ครับพี่น้องพ่อแต้มจะเอา3กับ8นี่ละ เอาเบิ่งสูตรใหญ่นะพี่น้อง สูตรใหญ่มีสูตรได้เข้าสูตรได้หลุดนะพี่น้องเนาะ นะครับ เห็นนะพี่น้องเนาะ1 2 3มา2 0 1 2อันนี้มา0มา2 9 0 1มาทั้งเก้าทั้งศูนย์นะครับเนาะ โอ้สีก็สิเบิดแล้วล่ะพี่น้อง สีไม่ก่อน9กับ0มาทั้ง0ทั้งเก้าอันนี้5 6 7หลุดนะพี่น้อง อันนี้1 2 3มา2อันนี้1 2 3กับมา2นะครับ อันนี้3 4 5 9 0 1 5 6 7 0 1 2 8 9 0 1 2 3 3ก็มี8ก็มีพี่น้องมีทั้ง3ทั้ง8ในสูตรใหญ่ นะครับ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็จะเอา3กับ8นะครับ เอาเป็นตัววิ่งนะพี่น้องเนาะ3กับ8เอาสันรถนะพี่น้องเนาะ17วันศุกร์พี่น้องเนาะ ครับบนล่าง เอา3กับ8นี่แหละพี่น้อง ครับหลัก3พี่น้องจะมี3 39เบิ่งไปนำ30 31นะครับ หลัก8พี่น้อง8 81 82 83มานำกันบ่เนาะ85นะครับ เห็นสองหางพี่น้อง เน้นที่39 30นะครับ กันนะพี่น้อง 3388พี่น้อง ครับ แต่ว่าหลัก8ที่ FC มักกะ จับเอาเด้อครับเด้อ81 82 85นะครับ แต่พอเตรียมมัก3หลายกว่า ครับ39 30 31แต่ว่าการเน้นที่30พี่น้อง ครับ เอาผิดพลาดประการใดพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาหัวนี้มีความมั่นใจ นะครับ คอยปังๆคอยเข่าเด้อพี่ก็ได้โศกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอาเขามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พอเตรียมน้ำแดงเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม